ตอนนี้จะเริ่มโหลดแล้วนะครับ ก็จ่อไปที่เรียบร้อยก็จะมีกล้องนะ แต่เขาเขียนว่ากล้อง delay ประมาณ 3 วินาทีนะ จะหย่อนบ้องอันนั้นลงมานะฮะ หรือเรียกว่า spout อะไรเนี่ยแหละแผงควบคุมแล้วก็พิมพ์ข้อมูลว่า เราจะเอาอะไรบ้างหัวหางสินค้าประเภทไหนนะครับ แล้วก็จะหย่อนลงมา จากนั้นก็จะเริ่ม dump ของลงไปแล้วก็จะดูที่น้ำหนักครับ ของเท่าไหร่ ตอนนี้รถเปล่าผมหนักประมาณนี้ วันนี้มารับงานกลับไปที่ ลูอิสวิลล์เนบราสกาครับ แถวโอมาฮานะ รวมระยะทางอยู่ที่ 1,700 ไมล์ได้ครับ หรือประมาณ 2,720 กิโลเมตรครับผม กลับไปถิ่นหากินเรานะ ก็มารับเป็นผงโซดา น่าจะเรียกว่าโซดาซักผ้านะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเข้ามาโหลดเองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกตัวอย่างว่าเราจะมารับสินค้าอะไรของผมมารับ Slack 2 200 นะฮะ มี SQ มี T50 ซึ่งมันบ้องเดียวกันแหละครับที่โหลดลงมาแต่เราต้องเข้าไป โหลดเองครับกับแผงควบคุมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ก็ทำการเปิดฝาถังเรียบร้อยครับ ช่องโหลดอันนี้จะอยู่ที่ตรงกับรู3พอดี เราก็จะเปิดฝาถัง 3 แล้วก็เปิด 2 เพื่อให้ มีแรงระบายออกนะครับ จะได้ไม่ฟุ้งนะ ไม่ฟุ้งกลับมาที่รูเดิม ล้างแท้งไปที่เรียบร้อยครับ วิ่งโกกลม ก็กำหนดงานนี้ส่งตั้งนู้นอีก 3-4 วันครับ ก็บริษัทจะให้ผมไปตัดหางทิ้งไว้ที่ลานจอดบริษัทนะฮะ ก็คือทางผ่านก่อนถึงที่ส่งของนั่นแหละ ผมก็จะเข้าไป แล้วก็รับงานอื่นวิ่งต่อครับ ไม่เสียเวลาที่นี้ก็2โหลดครับ โหลดไป 2,900 โหลดกลับ 2,700 อ๋อวิ่งมารับอีก 500 ครับ ก็นั่นแหละเบ็ดเสร็จอาทิตย์นี้ครับ ออกเมื่อวันเสาร์ อันนี้จะไปส่งพรุ่งนี้วันพฤหัส ก็ไม่ถึงอาทิตย์ครับ จริงๆแล้วไม่ถึงอาทิตย์นะ ปาเข้าไปกี่พันละ เท่าที่ผมคำนวณคร่าวๆ น่าจะ 6,128 มั้งครับ 5 วัน 6 วันนี้นะ สายด่วนครับ สายด่วน นี่ฮะไม่มีลูกพนักงานโหลดนะครับทำเองโหลดเอง เดี๋ยวพิมพ์ข้อมูลเข้าคอมเองนะครับ slack 200 โอ้โอเค ตรงนู้น เขาโหลดอยู่เนาะ ชิวๆครับวิ่งกลับสบายๆ ตรงอย่างเดียวครับ เส้น 80มันก็มีแผงควบคุมโหลดอยู่ข้างในห้องนั้นนะครับ เราก็จะส่องดูนะ เอาให้มันตรงรูฝาเราให้ได้นะ แล้วก็เลือกน้ำหนักเอาเองเลยครับ ก็ ต้องพะวงก็คือน้ำหนักเพลาหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมจะใส่สัก 47,000 ก็พอ เพื่อไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป เพราะน้ำมันผมมีน้อยมากๆ ผมจะต้องออกไปเติมน้ำมันครับ ซึ่งน้ำมันจะทำให้หนักที่เพลาขับ เพราะฉะนั้นผมต้องห่วงเพลาขับเป็นหลักนะครับ หางน่าจะเหลืออยู่แล้วครับ เพราะหางมันใส่ได้เยอะอยู่แล้วข้างหลังอะ ฟุ้งเลยนะ จริงเขาก็จะมีวิธีบอกทุกอย่างแหละครับ อ่านเอาต้องอ่านนะครับ เกินหรืออะไรยังไงเขาไปทิ้งฝั่งนู้นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอก แต่ว่าของมันลงมาดูได้อยู่ครับบนตาชั่งดูตัวเลขได้อยู่ก็ ทันครับ ถ้าใส่ใจยืนมองอยู่ก็กดทัน แต่ถ้ากรณีเกินก็เอาไป dump ทิ้งไว้เลยครับกับพื้น หลังจากนั้นก็จะปริ้นตั๋ว ticket น้ำหนักเอาไปให้ออฟฟิศข้างหน้า เพื่อที่จะให้ออกเอกสารแล้วก็เขียนน้ำหนักให้เรานะครับ งานนี้ก็เสียค่าล้างแท้งไปเมื่อเช้า 90 กว่าเหรียญครับ หรือประมาณ 3,000 บาทนะ ก็โอเคครับ พยายามบี้มาเติมน้ำมันรัฐนี้เพราะว่าถูกนะ ปั๊มข้างหน้าเนี่ยอีกไม่กี่โลก็เป็นปั๊ม Love's ครับผมได้น้ำมันส่วนลดถูกมากก็เลย บี้มาจนน้ำมันต่ำเลยนะ แต่ก็ต้องเผื่อด้วยเนี่ยว่าเราต้องเติมน้ำมันเพราะน้ำมันใส่เข้าไปโหน่าจะเกือบ200แกลลอนนะครับ แกลลอนหนึ่งสัก7ปอนด์ได้อย่างเงี้ย เราก็คูณไปเลยครับ200คูณ7มันก็จะหนักขึ้นมาเพิ่มอีก เท่าไหร่1,400ได้ไหม1,400ปอนด์ เราก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเราโหลดข้างหน้าเต็ม ปริอย่างที่กฎหมายให้17ตันเนี่ยแล้วเราใส่น้ำมันเข้าไปอีก ตันกว่าเนี่ยมันก็จะเกินครับเพราะฉะนั้นต้องเหลือข้างหน้าไว้เผื่อน้ำมันไว้ด้วย โหลดนี่เป็นเหมาจ่ายครับไม่ได้เป็นน้ำหนักก็เลยไม่ซีเรียสใส่แค่ไม่ให้ต่ำกว่า 45,000 ปอนด์ แล้วก็ มันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ ตอนนี้จะเริ่มโหลดแล้วนะครับ ก็จ่อไปเรียบร้อยก็จะมีกล้องนะแต่เขาเขียนว่ากล้อง delay ประมาณ3วินาทีนะ แต่หย่อนบ้องอันนั้นลงมานะ หรือเรียกว่า spout อะไรเนี่ยแหละแผงควบคุมแล้วก็พิมพ์ข้อมูลว่า เราจะเอาอะไรบ้างหัวหางสินค้าประเภทไหนนะครับ แล้วก็จะหย่อนลงมา จากนั้นก็จะเริ่ม dump ของลงไปแล้วก็จะดูที่น้ำหนักครับ ของเท่าไหร่ตอนนี้รถเปล่าผมหนักประมาณนี้ ไม่มีอะไรครับแค่นั้นหลังจากนั้นก็จะ ปริ้นตั๋วออกมานะ ก็จะให้เอกสารมาอย่างนี้นะครับเพื่อดูตัวอย่างข้อมูลงาน ต่างๆ เนี่ยก็จะเป็น ที่ให้พิมพ์ ให้อ่านข้อมูลนะแต่ละปุ่ม ทำอะไรบ้างแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปยังไง มีพ่วงมีหางเล็กน้อยมาไหมอะไรเงี้ย โอเคครับขอตัวโหลดของก่อน ต้องใส่หน้ากากครับแสบจมูกนะไอ้ผงเนี่ย พนักงานเขาบอกผมว่า ถ้าไม่ใส่หน้ากากอ่ะ ถ้าอยู่ยังไม่ชินแรกๆอ่ะเขาบอกทำให้เลือดออกจมูกด้วยเขาบอกผมรู้สึกยุบยิบยุบยิบเลยอ่ะ ผงมันฟุ้งไง ก็เลยต้องใส่หน้ากากนะเดี๋ยวจะลงไปโหลดต่อนะ <laughs> มันคันจมูกยุบยิบเขาเอาไปใช้ทำผสมกับปูนครับผงลามอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำปูนซีเมนต์นะผงเนี้ยนะ โอเคฮะเดี๋ยวลงไปโหลดของต่อ โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วประมาณ15 นาทีได้ของก็เต็มแล้วครับ แป๊บเดียวนะอันนี้ไปยื่นเอกสารแล้วเขาจะให้เราเซ็นว่าเอาน้ำหนักลงเท่าไหร่อะไรยังไง รับทราบ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางครับไปหาอาบน้ำอาบท่าเติมน้ำมันน้ำมันจะหมด คิดว่าจะถึงพรุ่งนี้แหละครับพรุ่งนี้ บ่ายๆก็ถึงแล้วครับ ลมแรงมันฝนจะตก คอเคยแห้งหมดเลย หิวข้าวทุกคนเลยบ่าย 2บ่าย 3แล้ว ไม่กินข้าวเช้าเลย ต้องรีบมารับให้อะไรมันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้พักเบรกทีเดียวไง พักครึ่งชั่วโมงที่ ปั๊มจะเติมน้ำมันแล้วก็กินข้าวทีเดียวครับจะได้ save เวลาแล้วก็จะยิงตรง ไปให้ชั่วโมงหมด หลังจากนั้นพรุ่งนี้ชั่วโมงมาก็จะเอาถังไป drop ไว้ครับอันนี้ไม่ต้องไปส่งครับ เอาไป drop ไว้ที่บริษัท เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาแต่ว่าบริษัทให้รับมาไว้ก่อนจะได้มีงานกลับ ผมว่าฝนจะมาแน่เลยเนี่ยทั้งลมอุ้ยดีเลยลมไปตะวันออก ผลักตูดผม ผมจะวิ่งตะวันออกยาวเลยครับประหยัดน้ำมันแน่งานเนี้ย ดูจากธงชาติ ลมผลักตูด <laughs> ขับง่ายด้วยออกตัวไวหน่อย โอเคครับผมขอตัวไปเอาเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ